ชีวิตและความตายสมดุลบนคมดาบของฉัน
นานไปหรือเปล่า
นะครับเราเป็นหมอนะเราเป็นหมอนะ
เราเป็นวิศวกรนะถ้าเห็นเรากระโดดท่ออะ
เจอ รายงานทำไมครับเพลงรายงานทำไม
เมื่อกี้เราอยู่กันสี่คนนะใครไม่ได้
ไม่ดูบทหรือไงคุณไม่ดูบทเหรอครับ อ๋อโอเคครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ตาหน้าระวังเลยนะ
แป๊บแป๊บ แป๊บหนึ่งป่าโดนนวางกับดักหรือเปล่านวางกับดักอยู่ไหนเอ่ย ใครเป็นนักวางกับดักไหมนะ ป่าโดนนวางกับดักหรือเปล่า
สรุปสรุปภาพหรือ
อ๋อ ไม่แล้วถามก่อนว่านวางกับดักในเนี้ยใครมีนวางกับดักไหมถ้าไม่มีก็แปลว่าใช่แต่ถ้ามีก็แปลว่าไม่ใช่
ใครเป็นนักวางกับดักบอกที
ไม่มีใครตอบด้วย ไม่มีนักวางกับดักแปลว่าต้องตุยเล่สมอลเล่ไปแล้ว ดิสมอลเล่ไปแล้ว ต้องไปหาเงินเหรียญจับตาดูแล้วล่ะ กูเบื่อว่ะ เอออาชีวิตแม่งเอ๋อจัดเจ็บแม่ราชาให้อะ
เฮ้ย ที่เพชรนะ
คนสีชมพูคุณมีอะไรจะพูดหรือเปล่าในห้องไฟในขณะที่ผมเป็นวิศวกรกำลังดำเหรียญอยู่อยู่ๆสีชมพูก็ปาดสีม่วงในห้องไฟคืออะไรครับ นี่
ฉันได้
บอกแล้วว่ามัน ไอสีชมพูเป็นคนฆ่า เพราะว่าผมเป็นวิศวกรไงมุดท่ออยู่ในห้องไฟแล้วชมพูก็ปาดสีม่วงแล้วก็มุด
ผมบอกแล้ว สอง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
เอาไปเอาสีชมพูไป
ตอนผมที่คุณเป็นเป็นเป็นอะไรนะเป็นเป็นอะไรแต่ผมคุณบอกว่าคุณ
วิศวกรครับเป็นวิศวกรวิศวกรมุดท่อได้แต่มีขีดจำกัดครับวิศวกร
คุณเกือบบอกแล้วว่าคุณเป็นอะไรอ่ะคุณอาจจะตายเพราะ
ผมเป็นคนที่ใช่ครับเป็นคนที่หล่อที่สุดในโลก
ผมอาจจะคุณตาย
<laughs> เอาไป ไปเลยไอ้สีน้ำตาลน้ำตาล ไม่ยอมแก้ quest เพราะว่าตอนที่ quest รั่วไหลน้ำตาลอยู่ในห้องพยาบาลตั้งนานไม่ยอมออกไปเลย
หรอ
อืมคนใกล้เราแล้วเราจะไปรู้ไหมอ่ะ
น้องเขาเกิดเรื่องคุณหมอนะ
ว้าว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  คนสีน้ำตาล
อ่า ไอ้บาย คุณหมูขวา คุณเกิดใหม่
สีน้ำตาล โอเค มันโยนอีกละกูเหยียบแม่งเลย อ้าวทำไมเหยียบ อยาก คุณน้ำตาลวิ่งเข้ามาหาผมทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรแค่มาดู
ทำไม